ลุ้นนางเอกช่อง3ควงแฟนไฮโซร่วมงานแต่งแบบนี้ใกล้มีข่าวดีหรือยังชีวิตแฮปปี้ปังทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักไม่แผ่วจริงๆสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักที่ตอนนี้ปลูกต้นรักกับไฮโซหนุ่มประไนพรประภามีโมเมนต์หวานออกสื่อให้ได้เห็นกันตลอดส่วนจะมีข่าวดีสวมแหวนเร็วๆนี้หรือไม่ต้องรอลุ้นและติดตามกันต่อไปล่าสุดคู่รักแต้วนายก็ควงแขนบินลงใต้ร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าสาวป้ายแดงแอรินซีรีพรยุคตทัศน์และนักธุรกิจหนุ่มเบญจรงคกุลที่จัดฉลองวิวาหวานริมทะเลที่จังหวัดภูเก็ตท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวความหวานของคู่นี้พร้อมลุ้นรอฟังข่าวดีกันเพียบ